มาดูข่าวดีกันหน่อยนะฮะ วงการบันเทิงได้เฮฮะ กระทรวงวัฒนธรรม Kick Off ช่วยส่งเสริมหนังไทยไปไกลสู่เวทีโลกอุดหนุนงบถ่ายให้กับผู้ประกอบการนะครับ นี่เป็นบรรยากาศภายในงานประกาศ Kick Off มาตรการส่งเสริมการถ่ายทำภาพยนตร์ไทยในประเทศ แล้วก็ส่งเสริมการจ้างผลิต digital content ของต่างชาติ ขับเคลื่อนอุตสาหกรรมบันเทิงไทยเนี่ยไปสู่เวทีโลก โดยมีนางสาวซาบิดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธาน รวมถึงคุณพัฒนพงษ์หนูพันธ์กรรมการผู้จัดการช่อง เจ็ด เอช ดี เข้าร่วมงานครั้งนี้ด้วยนะครับ
โดยทางกระทรวงวัฒนธรรมเขาไฟเขียว สนับสนุนทุนสร้างภาพยนตร์ในรูปแบบคืนเงินการผลิต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กรณีใช้ทุนสร้างขั้นต่ำ สิบห้า ล้านบาท และสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตามเงื่อนไขที่กำหนดนะคะ อีกมาตรการส่งเสริมการจ้างผลิต digital content ของชาวต่างชาติ สนับสนุนงบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินค่าจ้างตามสัญญาสำหรับบริษัทต่างชาติที่จ้างผู้ประกอบการไทยค่ะ
เงื่อนไขนะคะ เรื่องแรกก็คือเป็นเรื่องของทุนการผลิตตั้งแต่ สิบห้า ล้านบาทขึ้นไป ก็จะได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าตรงตามธีมที่กระทรวงวัฒนธรรมกำหนดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ สนับสนุนเรื่องของงานประเพณี ผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมนะคะ แล้วก็เรื่องของอาหารไทยก็จะได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ และในกรณีที่มีการลงทุนตั้งแต่ สี่สิบ ล้านบาทขึ้นไป ก็จะได้คืนอีกร้อยละ สองจุดห้า ถ้าเกิดทุนการผลิตที่ ห้าสิบ ล้านบาทขึ้นไป ก็จะได้เงินคืนอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็น นิมิตหมายที่ดีต่อวงการอุตสาหกรรมบันเทิงไทยนะคะ ซึ่งมีการเป็นระยะหนึ่งนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ถือ